บ่ทันอีก หญ้าใหญ่หญ้าหลาย มันจะมีทูฟูมินอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเนาะเอามาเก็บใบหยัง
ครับผม เอามาเก็บใบกว้างครับ
ฉีดเดียวๆ บ่ หรือมีตัวไหนบวกนำบ่
ก็ได้ ถ้าหญ้าใบเขาหลายเขาก็ใส่ตัวนี้ผสมครับ
เอาเบิ่งหน้าตาขวดนะครับ
ครับ เอ็นเจเนาะครับนะ แต่ว่าทูฟูมินบ่มีครับ
ขวดของเขา
จะใส่ตัวนี้ นี่ครับ ขวดเอ็นเจครับ จะเป็นลักษณะนี้
อันนี้เอามาเก็บจังไดครับ
อันนี้เก็บพวก ได้จะ ตัวนี้จะเก่งทั้งใบแคบใบกว้างครับ
ตัวทูฟูมินจะเก่งใบกว้าง
ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าหญ้าจะใหญ่แฮง
หญ้าใหญ่ โอเคครับ
ครับผม แต่ว่าที่บ่ลืมคือ
อีกตัวหนึ่ง
ที่บ่ลืมคือตัวนี้ครับ คาร์โบกรีนครับ ถ้ามีหญ้ามีใบแล้วให้ใส่ตัวนี้นำครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนำพาให้ จะปรับสภาพน้ำให้เฮานำ แล้วก็เป็นตัวนำเคลือบสารยาเข้าไปใน
เป็นตัวทำละลายเป็นตัวตียา
ครับผม แม่น
เป็นตัวปรับน้ำในถังก่อนจะผสมยาฉีด
แม่นครับ ตัวนี้ลงก่อน
ครับ เกิดพี่น้องสนใจเด้อครับบาดนี้
ก็โทรติดต่อมาครับ เบอร์ 0870736205 ครับ
เอาซ่าๆ จักหน่อยนะครับ เกิดเพิ่นเมาเหล้าฟังบ่ทัน
<laughs> 0870736205 ครับผม
เอาสายตรงมาได้ครับ ทีมงานธาตุน้อยครับ ศูนย์ตัวแทนธาตุน้อย
ครับ
สำหรับวันนี้เกี่ยวกับนาข้าวสายัณห์ก็ได้นำไปแล้วครับ
ปุ๋ยนำนะคะ ปุ๋ยเฮาฮองพื้นนำนะคะ
ว่าเพิ่นจะเว้าเรื่องปุ๋ย
เอาเชิญคุณอูครับ เป็นก้อน
ที่นี่ฮองพื้นพร้อมเม็ดข้าวปลูกค่ะ มื้อวานเลย 4 ไร่ต่อกระสอบค่ะ
กระสอบหนึ่งเนี่ยหว่านได้เท่าไหร่
4 ไร่ค่ะ
ได้ 4 ไร่ครับ
ฮองพื้นครับ
นี่ 25 กิโลแล้วค่ะเด้อ เฮาฮองพื้น
ใส่มาแล้วบ่
เบิ่งเขานะครับ
ใส่มาแล้วเนาะ
นี่ครับ ข้างหลังนี่ครับ
โอ้ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับ เขาเพิ่น
เทื่อเดียว
นะครับ จะมาเบิ่งเขาเพิ่น
เทื่อหนึ่งค่ะ นะคะ
เดี๋ยวอันนี้คือสูตรของปุ๋ยอยู่นี่แหละเฮาเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
อาจจะยังไงก็สอบถามมาตามเบอร์โทรครับ
แม่นครับ แม่น